เนี่ยโอ้อยู่ปลายกิ่งนะรังใหญ่นะครับ นะครับ รังใหญ่ซ้ายมือมีคู่กัน ขวาอยู่ปลายกิ่งนู่น มีรังเล็ก ปลายปูนอีกรังปล่อยมันนะครับรังนิดเดียว เห็นไหมครับรังอยู่ข้างหน้ามืดแสงหน่อยนะรังใหญ่นะครับน่ะ ใหญ่มากครับ ขวดน้ำ แบบนี้เต็มถังนะครับผม กี่ขวดไม่รู้แต่10 บวกแน่นอน โอ้ล้ม ต้องล็อกดีๆนะครับอยู่ ปลายกิ่งเลย ดีว่ามันไม่ปลายเยอะ มันจะแยกไปกิ่งเล็กแล้ว โยกมากเลยนะครับตอนนี้ คืออีกฝั่ง ของรังนี้นะครับ ผมถ่ายไม่ค่อยถนัดหวังว่าในกล้องจะเห็นนะ แต่รังใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ โอเคครับผม นี่นะครับรังที่สอง ครับหัวน้ำยาวเลยรังใหญ่ พอๆกันนะครับหนึ่งคู่นี้ โอเคขอตัดก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาขึ้นผึ้งหลวงนะครับ ต้นงิ้วนี่ครับ คนขึ้นครับโบกมือครับโอเคครับผม นี่ รังใหญ่มากเลยนะครับ ยาวกว่าตัวครับโอ้โหหัวน้ำนี่เติบมากเลยครับ โอ้นี่นะครับ ถึงรังแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มตัดนะครับผม หัวน้ำ10 บวกเลยนะครับ คุณข้อมูลบอก โอเคครับ เดี๋ยวขอทำภารกิจต่อก่อนครับผม ขอบคุณครับ
นี่นะครับผมสองรัง นี่น้ำหัวนะอันนี้14 กิโล รังนี้นะ อันนี้น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวจะคั้นรังนี้นะครับผม อาจจะคั้นสองรังเลยนะครับ อันนี้ไข่รังผึ้ง ประมาณนี้นะครับผมตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะข้างในเหลือแต่ตัวขาวตัวดำตัดออกหมดแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับทั้งหมด